อ้าว ไหวหก อันนี้เรียกว่าอะไรก่อน อันนี้เรียกว่าอะไรคะ ซองอะไร
จดหมาย อันนี้สแตม
เรียกว่าอะไรคะ ครูดุมบอกครูดุมถามว่าถ้าปิดติดแบบนี้ติดได้ไหมคะ
ไม่ได้
แล้วต้องเอาอะไรติดถึงจะติดกับกระดาษติดกับซองจดหมายได้ต้องติดกับเอาอะไรติด
เปล่า
กาว เด็กรู้ไหมสแตมป์ ไม่ต้องใช้กาวติด
ใช่น้ำ
ติดแบบนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้สติกเกอร์ก็ลอกไม่ได้ อันนี้เป็นอะไร
น้ำ
อ่ะพอทำพอยืน อ้าวเอาน้ำเอามือแตะเอามือแตะเอานิ้วแตะ ลูบไป ลูบไปให้ทั่วเอาลูบอีก เออเอาลูบอีกอ้าวติดสิติดไหมติดตรงนี้ กลับหัวแล้ว ดูนะ
มันติดไปต่อ ติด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 
ก็เมื่อกี้ใครบอกน้ำไม่ติดอ่ะ น็อตเอาไปทิ้งถังขยะ มันติดไหมคะ
ติด
เออทำไมมันติดล่ะเมื่อกี้ที่พอจับสแตมเอาน้ำแตะลงไปที่สแตมมันเหนียวไหม มันเหนียวไหม
เหนียว
เหนียวไหมคะ
เหนียว
สแตมมีลักษณะพิเศษคือเขาเคลือบกาวมาแล้วแต่ตอนนี้กาวมันแห้งอยู่เราแค่เอาน้ำไปลูบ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 ถ้าไม่มีน้ำเมื่อก่อนมาทำแบบนี้ ดูนะ
ต้องจบเลย
เอาอะไรคะเขาเรียกว่าน้ำบ่อน้อย น้ำบ่อน้อยไหนน้ำบ่อน้อยไหนเอาเร็วเอาแล้วเนี่ย น้ำบ่อน้อยคืออะไร ไม่ใช่ น้ำบ่อน้อยคืออะไรที่มันเปียกๆติดอยู่ในปากนะ
ลิ้น น้ำลาย
อะไรคะ
น้ำลาย
น้ำลายเขาเรียกว่าน้ำบ่อน้อยเวลาเขาไม่มีน้ำเขาก็เพลบ แล้วก็ติดใช่ไหมถ้าเพลบไปเนี่ยมันติดมันเปียกไหม มันเปียกไหมพอ เปียกไหมคะเปียกเออเพลบ แต่เดี๋ยวนี้ทำได้ไหมคะ
และ
ไม่ได้เพราะว่าเชื้อโรคมันเยอะใช่ไหมต้องใช้อะไรลูก น้ำเออเสร็จแล้วซองจดหมายเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยช่องน้อยๆเห็นไหมเด็กเห็นช่องไหมคะช่องน้อยๆเนี่ยตรงเนี้ย เขาให้เราเขียนชื่อเราคนส่ง เราจะส่งไปหาใคร ส่งไปหาใครดี
แม่
ส่งไปหาใคร
แม่
หาใครได้ดีอยู่ต่างจังหวัดอะ
หา
หาใครพ
ลูกเขียนชื่อแม่หนูได้
อย่านะ
ลูกเขียนชื่อพี่หนูได้
ย่าเต็งอยู่แหละย่าเต็ง
อยู่นครสวรรค์
เออจ้าพอพออยู่นครสวรรค์ เออเอาอะไรมาเรียกเนี่ยเอาไปทิ้งถังขยะเถอะวะ
ได้
เออ ถ้าย่าเขียนย่าย่าชื่ออะไรนะ
ได้ได้
ย่าปวง นามสกุลอะไรน่ะ รุ่งสวัสดิ์นุกูลอยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดอะไรนครอะไร
แล้ว
นครสวรรค์ตรงนี้ก็เขียนชื่อเด็กชายพอพอรุ่งสวัสดิ์นุกูลจากจังหวัดอะไรพอพออยู่จังหวัดอะไร สุโขทัยแบบเนี้ย น็อตมานั่งหน้ามา มามานั่งใกล้ๆครูตรงนี้เนี่ย น็อตเล่นตลอดเวลาเลยเออข้างในนี้ก็เขียนอะไรคะข้างในนี้เอาอะไรใส่ไป เอาอะไรใส่ไปคะ จดหมายที่เราเขียนข้อความถึงญาติถึงคนที่เราจะส่งไปให้แล้วก็ใส่ในตู้ นี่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 ตรงนี้ เด็กๆเห็นรอยไหมคะ เหมือนสแตมเลย ใช้อะไรติด
แตมแตม
ใช้อะไรเมื่อกี้พอพอใช้อะไรติดสแตม
น้ำ
น้ำตรงนี้ก็ใช้น้ำเหมือนกันตอนนี้มันติดไหมคะ ติดไหม
ไม่ติด
ติดไหม
ไม่
เอาพี่เจฟออกมา อ่ะพี่เจฟทำให้เพื่อนดูยืนมายืนตรงนี้ อ่ะนิ้วจิ้ม แล้วก็จิ้มไปตรงสี่เดี๋ยวเขายาวไปยาวไปเอออ้าว ข้างนู้นยาวลงไป เออเอาแปะปิดสิปิดปิดปิดแล้วกดลงไป เอาหันไปให้เพื่อนดูซิปิดได้ไหม ปิดได้ไหมคะ ปิดได้ไหมคะอ่าจดหมายก็มีลักษณะพิเศษที่ไม่ต้องใช้กาวก็ติดได้ใช่ไหม ใช้อะไรคะ ถ้าไม่มีน้ำใช้อะไร ไม่ได้ ใช่ไหมนี่แปะแล้วแปะ
เอ๊ะบอกว่าติดไม่ได้
เอาติดได้ไหมเนี่ย ติดได้ไหมคะได้เออ เมื่อก่อนเราใช้จดหมายในการสื่อสาร ถ้าเราอยากรู้ว่าข่าวสารบ้านเมืองที่นู่นน่ะกรุงเทพเขาเป็นยังไงกัน เราดูอะไร ดูอะไร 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 ทีวีหรือว่าโทรทัศน์โทรทัศน์ก็เป็นเครื่องมือสื่อสารชนิดหนึ่งในการรับข่าวสารและส่งข่าวสารเออรับไม่ได้ส่งข่าวสารส่งข่าวสารมาให้เราดูใช่ไหมคะใช่ไหม อ้าวเดี๋ยวนี้พัฒนามีอะไรคะ
โทรศัพท์
มีอะไร
โทรศัพท์
โทรศัพท์ถ้าเราอยากโทรหาแม่ถ้าเราอยากอยากคุยกับแม่เราทำยังไง
ใช้โทรศัพท์
ใช้อะไรคะ
ใช้โทรศัพท์
ใช้โทรศัพท์ทำยังไงล่ะ มาก่อนมานี ทำยังไง บอกคุณทุมหน่อยว่าทำยังไง ใช้โทรศัพท์ทำยังไง ต้องทำไมก่อน กดหมายเลขอะไร หมายเลขอะไร หมายเลขที่บ้าน ใช่ไหม ไม่ใช่ หมายเลขอะไรพอ หมายเลขอะไร เขาเรียกหมายเลขโทรศัพท์ ใช่ไหมคะ เออ เดี๋ยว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 คุณทูไปเอาโทรศัพท์คุณทูก่อน
เฮ้ยต่อมาก็มี
อ่า เดี๋ยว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  เอาละโทรเขาเรียกโทรศัพท์มือถือไง มือถือเอาเนี่ย อ้าว โทรศัพท์เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่คือโทรศัพท์ ของ ของเล่น อ่าถ้าเราอยากกดโทรศัพท์ ที่แป้นโทรศัพท์มีอะไรคะ มีตัวเลขศูนย์ถึงเก้า ใช่ไหมคะ อ้าว ถ้าคุณลุงบอกว่าศูนย์เอากดศูนย์เอาเอาเอาจากเอาจากโทรศัพท์หนึ่งข้าง เอากดศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า ห้า สาม หก เจ็ด หก กริ๊งเลย ไปติดเบอร์ใครนะ ติดเบอร์คุณทุมเลย ใช่ไหมเออ ถ้าเราอยากโทรหาแม่ เราก็ต้องจำเบอร์ แม่ให้ได้ ใช่ไหมพอใช่ไหมก่อนไปถ้าเราอยากจำถ้าเราอยากโทรหาพ่อเราก็ต้องจำเบอร์ พ่อให้ได้ หมายเลขโทรศัพท์มีกี่ตัว นับนะ อ้าวศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า ห้า สาม หก เจ็ด หกมีกี่ตัว กี่ตัว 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 สิบตัวค่ะ หมายเลขโทรศัพท์มีทั้งหมดสิบตัว เออ อ้าว แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะ พรุ่งนี้คุณลุงจะเอามาให้ดู เป็นเครื่องมือสื่อสารที่มองไม่เห็นภาพ โทรศัพท์มองเห็นภาพไหม โทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้วิดีโอคอลมองเห็นภาพไหม เห็นภาพไหม เห็น โทรทัศน์มองเห็นภาพไหม โทรทัศน์เปิดแต่เรามองเห็นภาพไหม เห็น ได้ยินเสียงไหม ได้ยิน แต่มีเครื่องมือสื่อสารหนึ่งอย่าง ไม่มีภาพ แต่มีเสียง ใครตอบคุณทุมได้ มันคืออะไร มันคืออะไร
คือ
อะไรนะที่ยายชอบเปิดเครื่องสีดำๆมีปุ่มหมุนด้วย
อ๋อโทรศัพท์เรา
ไม่ใช่ เครื่องสีดำๆอะไรนะ
อายุ อายุ
วิทยุมาต้องการไปรับของขวัญจากคุณทุม แจกอะไรดีนะแจกอะไรดีนะ แจกอะไรดีนะแจกอะไรดีนะแทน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  เอาไหม อ้าวบอกครูก่อนว่าวิทยุทำอะไรได้หันไปบอกเพื่อนค่ะ
ฟังได้
ฟังได้ดูรูปได้ดูดูรูปภาพได้ไหมคะ แล้วมันคือสีอะไร
สีดำ
สีดำบางบ้านก็มีสีอื่นอ้าววิทยุเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้เปิดฟัง
ฟังอะไรคะ
ฟังข่าว
ฟังข่าวฟังอะไรอีก ฟังอะไรอีก ฟังเพลงใช่ไหมคะอ้าวรับของขวัญไปค่ะไปใส่กระเป๋าค่ะอ้าวแล้วเนี่ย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 ที่ตั้งอยู่ตรงรูปเนี่ยสีดำๆเนี่ยเขาเรียกอะไร
พร้อม
โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ใช่ไหมอ้าวเป็นเครื่องมือสื่อสารชนิดหนึ่งเอาไว้ทำอะไร
ไว้ทำงาน
เอาไว้ทำงานพอทำงานเสร็จปุ๊บครูทุมอยากส่งข้อมูลที่ครูทุมทำอยู่เนี่ยเอาไปให้แม่จิ๊บ ได้ไหม เราก็ส่งอีเมลฟิวไปหาแม่จิ๊บเลยแป๊บเดียวถึงเลยใช่ไหมอ่าเครื่องมือสื่อสารเมื่อกี้เราเรียนไปมีอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้าง ซองอะไร
ไหน
ซองจดหมายเขาไม่ได้เรียกซองไปรษณีย์ซองจดหมายอะไรคะ
โทรศัพท์ ทีวี
โทรทัศน์แล้วอะไรที่ต้องการพูดเมื่อกี้
วิทยุ
วิทยุ
กล้อง
อะไรคะ
กล้อง
คอมพิวเตอร์ใช่ไหม อ้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำ ทำอะไรดีนะ เดี๋ยวคุณไปคิดก่อนนะว่าพรุ่งนี้จะให้ทำอะไร ดีไหม ดีไหม เออเอาเอาเอาเก็บขาให้เรียบร้อย อย่างวันยังไม่ได้แจกเลยเนี่ย อยากแจกรางวัลอะ เอออะไรคะเนี่ย
นี่คืออะไร ไม่จ่าไม่จ่า ไม่จ่า
อ้าวยืน
กินกะ
ผู้ชายห้องครูเปิ้ลไปต่อแถวห้องครูเปิ้ลผู้ชายห้องครูนุ๊กต่อแถว กีตาร์ไปผู้ผู้หญิงห้องครูนุ๊กมาต่อแถวว่า มาเร็วๆอ้าว เอาแมสไปวางไว้ก่อนพอ